สอบมาแล้ว สี่ ครั้งครับ ผมตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะสอบจนกว่าจะได้ Math เต็มครับ หลังจากที่เปิดคะแนนมาแล้วได้แปดร้อยมาก็ดีใจมากๆครับ เป็นคะแนนที่ทำให้เราติดได้แล้ว ก็ดีใจมากก็บอกแม่บอกน้องครับ <laughs> ผมชื่ออาชิ อยู่โรงเรียนสามเสนวิทยาลัยชั้นม หก ได้ SAT Math เต็ม แปดร้อย ครับ สอบมาแล้ว สี่ ครั้งครับ มีไม่มั่นใจข้อยากอยู่ครับ แล้วก็มีทำไม่ทันครับ ผมตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะสอบจนกว่าจะได้ Math เต็มครับ อย่างเวลาการสัมภาษณ์มันก็จะมี weight คะแนนหลาย ๆ อย่างครับ ในสำหรับบางสาขาอย่างเช่นวิศวะ คะแนน Math ก็มีส่วนสำคัญมาก ๆ การที่จะได้เต็มก็มีโอกาสในการติดมากขึ้นครับ ทาง minimum เลยก็คือ หกร้อย ครับ ตาม recommend ของคณะก็คือเขาบอกว่า เจ็ดร้อย ครับ แต่ถ้าเกิดจะเอาแบบอยากติดชัวร์ๆก็ควร เจ็ดร้อยห้าสิบ ขึ้นไปครับ ผมใช้คะแนน SAT ไปเข้า Financial Engineering ของลาดกระบังวิศวะอินเตอร์ครับ ก่อนหน้านี้ผมเรียนเป็นภาษาไทยทั้งหมดครับ พอมาทำ SAT ครั้งแรก ๆ เป็นแบบภาษาอังกฤษ ผมก็มีบางข้อที่ทำไม่ได้เพราะว่าแปลไม่ออกครับ ถ้าเกิดเป็นคณิตศาสตร์ภาคไทยมันอาจจะยากกว่า แต่ว่าเวลาในการทำมันก็จะมีมากกว่าเหมือนกันครับ แต่พอเป็นข้อสอบ ACT มันค่อนข้างเร็วครับ ต้องทำข้อละประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที มันเลยต้องบริหารเวลาให้ดีครับ แล้วก็เป็นโจทย์ภาษาอังกฤษด้วยครับ อาจจะต้องใช้เวลาในการตีความมากกว่าภาษาไทยครับ รู้จัก Big SAT เพราะว่าเรียน IELTS ที่ Westminster อยู่แล้วครับ ผมก็เลยมาเลือกลงคอร์ส Big SAT ครับ เพราะว่าเป็นคอร์สที่เขาก็จะปูพื้นฐานแล้วก็พาไปลุยโจทย์ด้วยครับ เทคนิคต่างๆทำให้ผมประหยัดเวลามากขึ้น แล้วก็ทำข้อยากได้มากขึ้นครับ ครูก็ใจดีมากครับ ชิวๆในห้องก็ชิวๆครับ เรียนแบบไม่ค่อยกดดันครับ ไปเรื่อยๆครับ มีประมาณ สี่ห้า คนครับ เป็นกลุ่มเล็กๆครับ ก็เลยเข้าถึงได้ค่อนข้างดีครับ เพื่อนที่เรียนวัยเดียวกันครับ ก็มีทั้งจากโรงเรียนภาคไทย ภาค อี พี โรงเรียนอินเตอร์ก็มีครับ เทคนิคของเรื่อง Desmos ครับ ก็ปกติควรจะใช้ Desmos แค่ในเรื่องของแบบกราฟพาราโบลากราฟวงกลม กราฟเส้นตรงครับ แต่ว่าจริงๆแล้วบางทีข้อบางข้อที่เป็นสมการแบบตัวแปร x ตัวแปร y เป็นโจทย์ปัญหายาวๆ บางที Desmos ก็ช่วยแก้ให้มันเร็วขึ้นได้ครับ ทั้งข้อง่ายและก็ข้อยากครับ พอมาเรียนไอ้ Big SAT ที่นี่ก็ก็เลยรู้ครบเลยครับ พวกศัพท์ math ที่เป็นภาษาอังกฤษต่างๆครับ เพราะว่าคนที่เรียนภาคไทยต่อให้อาจจะเรียนยากกว่า แต่ว่าแบบบางศัพท์มันไม่เคยเจอมาก่อนครับ บางทีก็อาจจะแปลไม่ออกได้ครับ หลังจากที่เปิดคะแนนมาแล้วได้แปดร้อยมาก็ดีใจมากๆครับ เป็นคะแนนที่ทำให้เราติดได้แล้ว ก็ดีใจมากก็บอกแม่บอกน้องครับ <laughs> สำหรับคนที่มีพื้นฐานไม่ดีก็ไม่จำเป็นต้องกลัวครับ เพราะว่าเขาปูให้ตั้งแต่พื้นฐานจนถึง advance เลยครับ ใครที่กำลังหาคอร์สที่เป็นเทคนิคตะลุยโจทย์ ก็สามารถมาเรียนที่ Big SAT ได้เลยครับ